นะคะ ทางรัฐบาลญี่ปุ่นล่าสุดก็มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ให้ทางบริษัทที่ผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นทั้ง 7 แห่งเนี่ยสามารถที่จะมีการปรับขึ้นค่าไฟได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ หลังจากที่เขามีการเรียกร้องกันมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ทั้ง 7 แห่งเนี่ยเขายื่นค่ะ ว่าอยากจะขอปรับขึ้นค่าไฟประมาณ28%ถึง48%ทางรัฐบาลว่ายังไงกันบ้าง ทางรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมอย่างนิชิมุระยาสุโตชินะคะบอกว่าเขาได้คิดคำนวณอัตราค่าไฟหลายครั้ง แล้วก็พิจารณาแบบถี่ถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นราคาเชื้อเพลิงล่าสุด แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ มีการเอาเรื่องของค่าจ้างมาประกอบพิจารณาด้วยเนี่ยนะคะ และในที่สุดฝั่งของรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยอนุมัติให้ผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ทั้ง 7 แห่งเนี่ยมีการปรับขึ้น แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าที่ขอไปนะคะ จะอนุญาตให้ขึ้นอยู่ที่ประมาณร้อยละ 14 ถึงร้อยละ 42 และแน่นอนถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นค่าไฟ ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเท่าที่เอกชนขอไป แต่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ อัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นที่ตั้งใจว่าจะไม่ให้เกินอยู่ที่ประมาณ 2%ก็มีการคาดการณ์กันเหมือนกันว่าจะหนักขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ประมาณร้อยละ 3.1 แน่นอนทางญี่ปุ่นก็จะต้องจับตาดูเพราะว่าค่าครองชีพของญี่ปุ่นก็จะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะทางโรงไฟฟ้าทั้ง 7 แห่งของญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงบริษัทพลังงานไฟฟ้าโตเกียวหรือว่าเทปโกซึ่งเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ เขาก็พยายามที่จะยื่นคำร้องให้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยช่วยอนุญาตให้ทางบริษัทปรับขึ้นค่าไฟด้วย เขาให้เหตุผลแบบนี้นะคะ ว่างบดุลของบริษัทตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาเพราะก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าด้วยความร้อนมีราคาเพิ่มสูงขึ้นในตลาดโลก และบริษัทจะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติต่างๆ เหล่านี้ ทางประธานของบริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์คอมพานีโฮลดิ้งอิงหรือว่าเทปโกโทโมอากิโคบายากาวะก็บอกว่าจำเป็นจะต้องปรับขึ้นค่าไฟ มันมีเหตุผลค่ะ เพราะว่าต้นทุนพลังงานแพงขึ้น ถ้าไม่ปรับขึ้นค่าไฟ บริษัทก็จะต้องเจอปัญหาการจัดหาวัตถุดิบในการผลิตพลังไฟฟ้านะคะ แล้วก็การขึ้นค่าไฟครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปี นับตั้งแต่ปี 2555 ซึ่งเป็นช่วงหลังเกิดวิกฤตภัยพิบัตินิวเคลียร์ฟุกุชิมะในปี 2554 ด้วยถ้าไปดูกันว่าแต่ละบริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการปรับขึ้นค่าไฟล่าสุดกันเท่าไหร่บ้างนะคะ อย่างบริษัทเทปโก้ขึ้นราคาร้อยละ 14 บริษัทฮอกไกโดอิเล็กทริกพาวเวอร์ขึ้นราคาร้อยละ 21 บริษัทโตโฮคุอิเล็กทริกพาวเวอร์ขึ้นร้อยละ 24 ชิโกกุอิเล็กทริกพาวเวอร์ปรับเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 25 โอกินาวาอิเล็กทริกพาวเวอร์เพิ่มขึ้นมาร้อยละ 38 โฮกุริกุอิเล็กทริกพาวเวอร์มีการปรับขึ้นสูงสุดนะคะอยู่ที่ร้อยละ 42 รัฐบาลญี่ปุ่นเองจริงๆแล้วที่ผ่านมาเขาก็มีมาตรการคุณผู้ชมที่จะช่วยเหลือค่าไฟ ค่าไฟค่าพลังงานแพงในประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะแต่ประมาณ20%ของมาตรการต่างๆที่ช่วยเหลือเนี่ยมันกำลังจะหมดอายุแล้วในเดือนกันยายนนี้ดังนั้นรัฐบาลก็อาจจะต้องมาขบคิดปัญหาต่างๆต่อไปหลังจากนี้ว่าจะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ยังไงเพราะว่าในฝั่งของผู้ผลิตก็น่าเห็นใจเหมือนกันต้นทุนเขาเพิ่มสูงขึ้นในฝั่งของประชาชนข้าวของเครื่องใช้มันแพงขึ้นอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะและยังมีปัญหาที่จะต้องเอามาเป็นหนึ่งปัจจัยในการคำนวณก็คือค่าเงินเยนตอนนี้อ่อนค่าก็เลยทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจในญี่ปุ่นยิ่งแย่ลงไปอีกนะคะเพราะว่าผู้ผลิตพลังงานเนี่ยเขาจะต้องมีการนำเข้า วัตถุดิบต่างๆมาจากต่างประเทศพอนำเข้ามาแต่เงินเยนอ่อนค่าแบบนี้ก็แน่นอนละต้นทุนก็จะสูงขึ้นไม่ใช่แค่ประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมที่เจอเรื่องของค่าไฟแพงในอังกฤษในเกาหลีใต้ก็จะต้องรับมือกับปัญหานี้เหมือนกันวงเล็บประเทศไทยก็ด้วยนะคะหลังจากเกิดปัญหารัสเซียกับยูเครนเมื่อปีที่แล้วก็เลยส่งผลคุณผู้ชมค่ะทำให้ราคาพลังงานทั้งก๊าซธรรมชาติทั้งราคาถ่านหินพุ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็เลยทำให้รัฐบาลทั่วโลกกำลังพยายามที่จะจำกัดผลกระทบราคาพลังงานแล้วก็ค่าไฟแพงเพื่อที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากหายใจหายคอได้คล่องกันหน่อยนะคะส่วนผู้ผลิตไฟฟ้าแล้วก็บริษัทน้ำมันก็พยายามดูแลตัวเองในการที่จะรักษางบการเงินแล้วก็ประคับประคองธุรกิจของตัวเองให้สามารถอยู่รอดได้ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยค่ะ